สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวเขาก็อิ่ม
แซ่บ
แซ่บแม่แล้วก็สิเซ็ตอันนี้ออกสินั่งเนี่ย
มื้อนี้เฮากินเนื้อย่างเนาะ
แม่นค่ะ
กินง่อยพ่นฟังเล่าวผู้นี้
ยุ้ย <laughs> จาก FC น้องอุ๋งอิ๋ง
เออ
FC
แมน
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าสิเป็น FC พี่น้องเนาะค่ะ
อันนี้คืออะไรลูกนี่
อีนี่
มันเอามาฝากค่ะ
ของฝากจ้า
ของฝากหลายอย่างค่ะ แต่ว่ามันหลายหลาบ่ได้
ฝากให้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ท่านได้อันนั้นและอันนั้นทยอยโพสต์อยู่
เนื้อโคขุนสไลด์จากร้านโคขุน
ยังอีก
แม่นค่ะ
คุณเปรม
คุณเปรม
โคขุนสไลด์จากร้านโคขุนเคเปรม
คุณเปรม
คุณเปรม
คุณเหรอ
จ้อย อย่างนี้
สวัสดี
ซอยปรีด
ซอยปรีดาพนมยงค์
ีพนม ปรีดา ปรีดีพนมยงค์
เดี๋ยวให้แม่จ๋า
ปีดีบ่
46
ปี
เราก็กินขวดไงแท้
ดีพนมยงค์
จ้ะ
ปีดีพนมยงค์
มันบ่เจ็บท้องสิ
บ่เจ็บล่ะบ่กินอัน
ตีนไผก็บ่ดังเท่าตีนข่อยบ่แม่
คอยว่ามันใส่เบ็ดได้มาแม่เอ้ย
อีแม่
ดอนมาแล้ว
พวกแน่
เฮ็ดกับข้าวให้ลูกใส่กันเปื้อนได้
ย่างดุหลาย
อากาขอบคุณเสื้อผ้าให้แม่หน่อยนะจ๊ะ
แม่
ถุงเท้า ลาเสียไปให้
แม่ตีเบิ้งทาพระเอกนอน
แล้วก็
พอเอกนอนอีกแล้ว
รูปอยู่ใส่กรอบรูป
นอนนอน
กรอบรูปลา
เออ
กรอบรูปอยู่ไหน
ลาไปไว้พุ่นแล้วได้ลาสิทยอยอันนั้นทยอยโพสต์มื้ออื่น
แมน เขายังคนอื่นแล้วก็ขอบคุณบ้านหักน้ำหอม
แล้วก็เสื้อผ้า
ค่ะ
หลายหลายแฮง
เสื้อผ้าที่ให้มาเด้อจ้าเด้อ
แม่นค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆบางเทื่อน้องอาจสิโพสต์บ่ทั่วถึงแต่ว่า
แล้วก็ ขอบคุณ
ก็น้องอาจสิโพสต์รวมๆเด้อจ้าเด้อเพราะว่าบ่รู้ว่ามันเป็นของ
ลาบ่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ทางใดเพิ่นให้มาแหน่
เออ ของคุณพ่อคุณแม่ชื่ออิหยังบ่รู้ชื่อเพิ่นน่ะจ้ะ
พี่ๆพ่อแม่
มันหลายแฮงนะจ้ะ
FC เขามาฝากแม่ติ๋มไว้ก็มี
และก็ ลาขอขอบคุณบ้านฮักพี่ไดมอนด์ค่ะที่
พี่ไดมอนด์ใช่
นี่
มีแก้ว
แก้วแล้วก็ผ้าพันคออีกถุงหนึ่งแล้วก็ผ้าพันคออีกถุงหนึ่งที่แบบเอามาให้
เออ
โอ้ยหลายหลายหลายแฮง
ลา
แก้ว
แก้ว
แล้วก็ฝากแม่ติ๋มไว้คือ
แก้วเก็บอุณหภูมิ
มีรูป มีน้ำหอมมีอหย่างต่างๆอ่ะฝากแม่ติ๋มไว้ให้น้องแล้วก็มงกุฎ
โอ้
มงกุฎแล้วก็ชุดสร้อย น้ำพร้อม
คือว่าสีดำไม่เป็นไรหรอก
เสื้อผ้านำเด้อจ้าเด้อ
ลายกาแล็กซี่งามบ่
สวยมาก เสื้อผ้าพร้อม
แล้วก็เสื้อผ้าพร้อมค่ะ
เสื้อผ้า
หลายอย่างเลยค่ะของฝากทุกประเภทบ่ว่าสิเป็นภาพโปสการ์ดแบบว่าของกิน
อัลบั้มรูปหนึ่ง
แล้วก็เซอร์ไพร
ของใช้เครื่องสำอาง
ส์ที่ว่าอยู่บนเวที
แม่นเซอร์ไพรส์อีหล่าก็เก็บกล่องเซอร์ไพรส์มานำเด้อจ้าบ่ได้ถิ้มบ่ได้หยัง
มื้อนี้คือบ่แล่นหนีมื้อนี้ วันคือแล่นหนี
หลายอย่างมันเป็นอีหยังออกมา
อีหล่าตื่นพ่อยุทธก็ตื่นนำ
พออยู่กับเตือนแล้ว
ในคลิป
เพื่อ
อยากเป็นลูกระเบิดบ่
บ่เลาสังเกตเบิ่งอีหล่าให้เลาตั้งใจเบิ่งอีหล่าแรงพออีหล่าตื่นพ่อก็เลยตื่นนำนะ
เออ อ้าว สู้ไหม
สู้ค่ะ
มื้อวานนี่ มื้อคืนวานนี่เสียงแหบเนาะ
มันเข้ากล้อง
แม่นค่ะ
เสียงแหบแม่ติมกะ
แต่ก็ เฮ็ดเต็มที่แหละค่ะ <chuckles> แต่ก็เริ่มทยอยมาแล้ว
มื้อคืนก่อนนี่เสียงแหบแม่ติมก็เลยแบบ ไปจับไมค์ อยากซอยลูก ได้บ้าง
อันนี้ขออนุญาตถามความรู้สึกแม่ติ๋มมื้อวานเนาะเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์เราเห็นคือแม่ติ๋มนี่ซ้อมน้องอยู่ข้างเวทีแล้วก็น้ำตาสิไหล น้ำตาสิไหลก็ไหลนั่นล่ะน้ำตาทั้งน้ำตาไหลทั้งอยากร้องช่วยลูกแม่มันเป็นจั่งใดความรู้สึกตอนนั้น
มันมีความรู้สึกมา ในตอนที่น้องเป็นมือแรก ทำไมเราไม่เป็นแทนเราอยากเป็นแทนจังเลยถ้าแทนได้แม่ติ๋มเป็นแทนแล้ว
อยากเป็นแทน
อยากเป็นแทนก็เลยว่า อยากซอยน้องนี่ว่ามันเป็นท่อนฮุกท่อนสูงเนาะ
เพราะว่าอีหล่าบ่มีเสียงคือตอนมื้อนั้นมันบ่มีเสียงเลยก็เลยแม่ก็เลยมาร้องช่วยนำ
แม่น ก็เลย อันพระเอกโบแล้วก็เลยจับกล้องมา อันใส่แม่ติ๋มหั่นล่ะแม่ติ๋มก็เลยซอย คลิปก็เลยออกไป ไม่ได้ตั้งใจให้คนมาถ่ายเรา
คือแม่ติ๋มนี่คือนั่งลี้แล้วเด้อทุกคนแม่ติ๋มน่ะนั่งลี้
แต่ว่า นั่งลี่นั่งจอบอยู่แล้วมื้อนี้บอกแม่ว่าไงก่อนบอกแม่ว่าให้
ให้ลองซอย
ให้ลองซอยเด้อแต่ลูกก็ไหว
ไหวค่ะ มัน
บ่ได้ซอย
เสียงเริ่มมาแล้วค่ะ
แม่น แม่ติ๋มดีใจแม่ติ๋มนั่งรุ่นแบบจับไม่เต็มที่แล้ว น่าจะช่วยได้ไหม
อาจสิแหบๆแบบอันนี้แหน่จักหน่อย
แต่มันก็เป็นม่วนไปอีกแบบนึงเนาะแม่
แม่นม่วน
คือฟังมื้อนี้คืออาจจะบ่ได้เหมือนเสียงอุ๋งอิ๋งแบบ100%ขนาดนั้นแต่ว่
เสียงก็เสียงแม่ติ๋ม
แต่มามันม่วน
ามันก็ม่วน
แม่ติ๋มกับแม่หน่อยมายืนรุ่นกัน ลูกเราโอเคมาก ก็เลยบอกว่าแม่หน่อยก็อยากให้ลูกเป็นเสียงจังซี่มันก็มีเสน่ห์เถอะว่า <laughs> เจ้าดง <laughs> บ่สมมุติว่าเป็นแบบนี้แต่ว่าบ่แหบนะแต่ว่าเป็นแบบนี้มันก็ม่วนไปอีกแบบนึงเด้
แบบเป็นแบบบ่ได้เจ็บบ่ได้ป่วยนั่นน่ะแบบเป็นธรรมชาติของหนู
แม่น น้อง FC คือจังแม่ติ๋มบ่เอามันม่วนแหม
จริงๆมื้อนี้นะแม่หน่อยบอกว่าแม่หน่อยขึ้นไปท่าข้างเวทีนี่คือพร้อมเสียบแทนอุ๋งอิ๋งเลย
อ้าวรัตนาพรจ้า
<laughs> พร้อมเสียบแทนอุ๋งอิ๋งเลยเด้มื้อนี้
แต่ว่าแม่ติ๋มบ่ได้เปิดไมค์มารัตนาพร เราก็ร้องไปตามเราล่ะ เราม่วนบักคัก ในความรู้สึก
ค่ะ
มีดราม่าก็มาเนาะ ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง
อย่าง แม่นค่ะ
บ่เป็นหยัง
แต่ว่าหล้าก็สิเอาคำแนะนำที่แบบพ่อๆแม่ๆที่ว่า ทุกคนที่ว่าดราม่าเข้ามา อันใดดีหล้าก็จะเก็บเข้ามาแบบปรับปรุงแก้ตัวใหม่ อันใดที่มันบ่เป็นความจริงหล้าก็สิปล่อยผ่าน
แก้ไข
และอีกอย่างค่ะ จะบอกพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนค่ะ หล้าจะเว้า ณ จุดนี้เลยค่ะเด้อ หล้าขอเว้าเด้อค่ะว่าหล้าสิบ่เนรคุณวง บ่เนรคุณพ่อโจ ถึงว่าสิมีอุปสรรคอิหยังมากมาย หล้าก็สิพร้อมสู้ไปกับพ่อโจแล้วก็วง อันนี้คือคำที่หล้าเว้าออกมาจากใจอีหลีค่ะ หล้าบ่ได้ปรุงแต่งหยังพอนิด นี่คือคำเว้าของหล้า ให้พ่อๆแม่ๆ FC เป็นพยานเลยค่ะ นี่คือคำเว้าของหนู ถึงแม้สิมีอุปสรรคมากมายหล้าก็สิพร้อมสู้กับพ่อโจ บ่ว่าสิเป็นอุปสรรคอิหยังที่มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องน้อยหล้าก็พร้อมสู้ไปหล้าสิบ่ถิ้มวงบ่ถิ้มพ่อโจเด็ดขาด
ดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เนี่ยพี่น้อง แบบว่าในความรู้สึก เด็กน้อยอายุ10
แม่สิไห้ทำไม <laughs> ป้าติ๋มอย่าไห้
16 17 ปีเนาะ มีความรู้สึกแบบ
เซ็ดเซ็ดเซ็ดเศร้าไห้
คิดได้ส่ำนี้ บ่ได้ให้แบบนั้น16สิเข้า17มีความรู้สึก มีความคิดส่ำนี้ ถ้าน้องดัง น้องชูวงได้ ทุกคนมีรายได้ ทุกคนดังไปนำกัน ดังไปพร้อมๆกัน คิดดี
หล้าบ่เคยคิดว่าหล้าสิหาผลประโยชน์เข้าตัวเลย
ทำดี อีหลี
หล้าคิดในหนึ่งน่ะคือเฮ็ดจั่งใดสิพาวงไปได้สูงที่สุดเฮ็ดจั่งใดสิให้พี่พี่ในวงพ่อพ่อแม่แม่ในวงหรือว่าสิเป็นพี่พี่แดนเซอร์เขามีงานขึ้นคุมื้อคุมื้อนี่คือเหตุผลที่หล้าเฮ็ดหล้าบ่ได้ว่าสิเฮ็ดใส่ตัวเจ้าของพอนิดเลย
จริง แม่ติ๋มก็บ่ได้ว่า ทำไมแม่ติ๋มไม่เหมือนเดิมผู้ลางคนก็สิบอกว่า แม่ติ๋มบ่คือเก่า แม่ติ๋มต้องดูแลน้อง บ่ได้ใกล้ชิดปานนั้นแต่ว่า คืออยากให้คิดดีไหมพี่น้อง
แต่ก็คือว่าครอบครัวหล้านี่ก็ยังคือเก่าเป็นคือเก่าค่ะ
แม่น มันเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวใหญ่คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงาน บอร์ดมีงาน ทุกคนมีรายได้ ทุกคนหาเงิน เพื่อว่าสิได้กินได้ใช้ได้ส่งทางบ้านงวดรถงวดบ้าน
จะส่งข้าวทางบ้าน
เดี๋ยวหลานน้อยกินนม เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่ แม่นบ่พี่น้อง เจ้าสิไปอยู่ไสก็ช่าง เจ้าก็หาเงินคือเก่า
แม่นค่ะและอีกอย่างที่หล้าเข้ามาในวง